สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าพนุชไปหาเห็ดมา ก็เอามาอบนะคะ อบเห็ดนะคะ เห็ดผึ้งนะคะ เห็ดหวาน อันนี้อบเสร็จแล้วป้าก็ได้ นี่ไงในกระมังถ้าอบได้ก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเปิดไฟดู เข้าไปอบใน เตาอบนะคะ ถ้ากิน นี่จะออกหวานๆใส่เกลือไปหน่อยเนาะออกหวานๆเค็มๆหน่อยๆ เยี่ยมมากเลย ตอนนี้ก็เข้าอบหลายเตาแล้ว แต่ส่วนอันนี้กองนี้ ป้าจะทำน้ำพริกเนาะ ทำน้ำพริกเห็ด ป้าก็จะสับก่อนแล้วก็เอาไปต้ม เอาไปสับแล้วก็เอาไปต้ม แล้วก็ทำให้แห้งให้น้ำสะเด็ด แล้วป้าก็จะเอา ตำแบบตำน้ำพริกเหมือนกับ ที่บ้านเราตำกันอะ ตำน้ำพริกเห็ดอะแต่ตำเยอะนะคะตำหมดนี้เลย จะทำเยอะอัดไว้กินใส่ช่องแข็งไว้ แล้วลูกชายแฟนเขาก็กินด้วยนะเขาชอบ ตำแบบให้อร่อยมากอะไรเงี้ยใส่ชูรสใส่รสดี ใส่เกลือนิดหน่อยนี่อร่อยมากน้ำพริกเห็ดนะคะ แล้วด้านนี้ป้าก็เตรียมไว้อบนะคะเนี่ย เข้าไว้อบ หั่นกลาง แล้วก็ใส่เกลือ ก็จากนั้นอนุเสร็จแล้วก็อันนี้ลงเข้าไปอบเลย อันนี้ก็เหมือนกันนะคะจะเข้าไปอบ เหมือนกัน อันนี้เข้าไปอบไว้กินนานๆเนาะแช่แข็งไว้ ถ้าอบเห็ดนี้จะอร่อยมากรสชาติจะออก กลมกล่อมมากเลย จะออกมากินตอนไหนก็อร่อย 2-3 เตาแล้วได้แค่นี้ <laughs> อบ จากนั้นก็จะตำน้ำพริก เนี่ยตำน้ำพริกสุดยอดเลยแหละ ป้าก็จะเอา ข้าง เขาเรียกว่าผึ้งเนาะรังมันอะเนี่ยตัวเนี้ย เอาออกให้หมด แล้วก็ทำความสะอาด ทำให้เอี่ยมเนี่ยออกแบบนี้เลยนะคะทุกคนดูนะ ออกแบบนี้เลยเอาทำให้เอี่ยม เราก็จะไปล้างน้ำ ล้างน้ำเสร็จให้สะเด็ดน้ำพอสะเด็ดน้ำ ป้าก็เอามาสับอีกเนาะสับให้ละเอียด แล้วก็ไปต้ม พอต้มเสร็จก็มากรองให้น้ำแห้ง จากนั้นป้าก็จะทำน้ำพริกแล้วก็ไปผัดน้ำมัน ทีนี้สุดยอดเลย ไม่ต้องใส่อะไรมากนะคะ ใส่แค่ พริกผงแล้วก็กระเทียม ตำรวมกัน พริกผงป้ามาจากบ้านเนาะ ตำ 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 แล้วก็ ถ้าเรากินปลาร้าเราก็ใส่ปลาร้าไป ตำให้มันเข้ากัน แล้วก็ใส่ชูรส รสดี น้ำปลา เกลืออะไรก็ได้ ทำให้มันอร่อยเนาะ พออร่อยแล้วเราก็เอามาผัด เอาไปผัดน้ำมัน ก็ชิมอร่อย อร่อยมาก ป้าเก็บไว้เป็นแบบ ถ้าจะเก็บไว้เป็นปีอะ ไม่หมดก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราแช่แข็ง แบบใส่ให้พริกให้เผ็ดมาก อร่อยมาก โอ้โห สุดยอด ป้าชอบเนาะ อันนี้เหลือเยอะเลยเนี่ย จะได้นอนยามไหนวันนี้ ยังไม่เสร็จเลย <laughs> วันนี้ได้มาอีก20 โลนะคะ วันก่อนมาแรกได้20 เอ้ย ได้18 โล วันนี้ได้20 โล แล้ว วันไหนนะได้อีก8 โล ก็จะทำ ก็จะต้มเนาะ ต้มแล้วก็ป้าต้มไปแล้วไง 8 โล ต้มเสร็จแล้วก็ แพ็คใส่ช่องฟรีซไว้เนาะ ช่องฟรีซ จะเอาไปให้แม่ จะไปให้แม่ที่เมืองไทยเนาะ เนี่ย ป้าก็แช่ช่องแข็งนี่ไง เต็มตู้เลย <laughs> ให้ดู เต็มไปหมดเลยเนี่ย บลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ แล้วก็เห็ดเนี่ย เต็มตู้เลยนี่ มีแต่ของ มีแต่ของกิน อันนี้ก็เต็ม เต็มไปหมดทุกตู้เลย ยังจะมีปัญหาอยู่ว่า จะใส่ตรงไหนดี <laughs> มิฉะนั้นต้องทำน้ำพริกเห็ด แล้วก็เอาไปไว้ให้ลูกชาย เพราะว่าลูกชายแฟนเขาชอบกินน้ำพริกเห็ด ชอบมาก ทำไม่เผ็ดไม่กินเลย ไม่เผ็ดไม่เอาเลยอะ <laughs> ไหนดูสิ เอ้ย ตั้งเวลาไว้ครึ่งชั่วโมง ข้างละ 40 ไอ้ข้างละ20 นาที กลับไปกลับมา 40 นาทีพอดี ครึ่งชั่วโมงกว่าเนาะ อบ ป้าก็จะทำคลิปให้ดูว่าป้านุชได้เห็ดมาป้านุชเอามาทำอะไรนะ <laughs> ป้าก็เอามาเข้าอบ แล้วก็ อัดใส่ช่องแข็งเข้าอบก่อนแล้วก็ไปใส่มาใส่ถุงแล้วก็เก็บไว้ในช่องแข็งเอาไว้กินปีไว้กินนู่นเลยปีจดปีเพราะป้าชอบไง ชอบกิน แล้ว อีกองนี้นี่ทำพริกให้หมดเลยทำน้ำพริก สับสับสับทำน้ำพริกให้หมดแล้วลูกชายเพราะว่าลูกชายชอบกินมากไม่เผ็ดก็ไม่ได้นะต้องเผ็ด ถ้าไม่เผ็ดก็บอกว่า เด็กๆฝรั่งเด็กๆ baby ฝรั่ง <laughs> ชอบกินเผ็ดเนาะ อีตรงอบสิป้าชอบมากถูกใจ ปีกายนี้ป้าไม่รู้นะ ป้าไม่ได้อยู่ที่นี่ปีกายนี้ป้าอยู่ประเทศไทยเนาะแต่ปีแรกนู้นน่ะที่ยังไม่มีโควิดนะ ป้าก็ไม่รู้จักทำไง ทำแต่น้ำพริก ไม่รู้จะเข้าไปอบเข้าอะไรอย่างเงี้ยป้าไม่ถนัดปีนี้ป้าต้องลองอบดูเพื่อนๆเขาบอกเนาะ พออบแล้วเอาออกมากินดูแล้วชิมดู หวานไม่ต้องใส่อะไรนะใส่เกลืออย่างเดียว เกลือโรยแล้วก็เข้าไปอบ แบบหวานน่ะกินหวานแบบมันๆอร่อยอ่ะรู้สึกอร่อยมาก เนี่ย ให้ดูจะๆเนี่ย พออบออกมาแล้วจะเป็นท่าเนี่ย หอม หอมมาก น่ากินอ่ะ น่ากินสุดๆอ่ะ ไงก็ขอฝากกดติดตามกดให้กำลังใจ กดฝาก กดกระดิ่ง Subscribe ให้ป้าด้วยนะจ๊ะทุกคน บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ